วันนี้ก็จะมาทำการขอขมาพี่ๆนะครับ ก่อนที่ผมจะลาบวช กายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินพี่ๆทั้งหลายไว้ โดยเจตนา หรือหาเจตนาไม่ได้ ขอให้พี่ทศ พี่เท็ดดี้ และพี่โจ ได้โปรดอโหสิให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อความบริสุทธิ์แห่งพรหมจรรย์ด้วยเถิด
สิ
โอสิ
โอสิครับ
โอสิครับ
วันแรกก็ตามมาเลย ที่พระธาตุครับ